สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะ ในบ่อน้ำเราเนี่ย มัน ไม่ค่อยดีนะเราจะดูในเน็ตแล้วมันมีการนำเวนจูรี่เติมอากาศเนี่ยมาใช้งาน ปกติก็จะมีขายโดยทั่วไปหรือ DIY ใน YouTube อ่ะมีเยอะ นะแต่นี่เราจะลองทำเองนะเพราะหลักการมันไม่ยุ่งยากอะไรนะ ก็คือถ้าเกิดมีท่อที่ขนาดใหญ่เนี่ยและมีน้ำผ่าน หากเราลดท่อให้มันคอดคอคอดเล็กลงเนี่ย แรงดันตรงจุดนี้จะต่ำมันจะเกิดการแรงดูดถ้าเราต่อท่อหายใจออกมาเนี่ยมันจะเป็นการดูดอากาศเข้ามาผสมกับน้ำได้ หลักการก็จะมีอยู่แค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะลองเอามาเอาท่อยางเนี่ย มาต่อข้อต่อเป็นท่อรถท่อรถลงไปเรื่อยๆนะแล้วก็ต่อท่อหายใจดู เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วมาดูกันครับ ขั้นแรกเราจะเริ่มด้วยการนำข้อต่อสี่หุ่นนะครับสองตัวนะครับเราจะต่อให้มัน ชนกันนะครับเราใช้ตัวท่อสี่หุ่นอยู่ตรงกลาง เพื่อให้ความ กว้างของรูท่อเนี่ยมันลดลงไป นะครับ หลังจากที่ได้ต่อท่อ ข้อต่อตรงนะครับ สองอันเข้าด้วยกันโดยข้างในเนี่ยเป็น ท่อสี่หุ่นนะครับถ้าเรามองจากด้านในเนี่ย จะเห็นความลดหลั่นของท่อลงไปนะ ต่อจากนี้เราก็จะเอา ตัว เจาะรูแล้วก็ฝังท่อหายใจไว้ตรงนี้ นะครับ หลังจากที่เราได้เจาะท่อนะครับแล้วก็ทำเกลียวเพื่อยึด ตัว ทองเหลืองหางปลาตัวนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยหากเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ จะใช้วิธีเจาะสว่านแล้วก็ ใช้ท่อ ยึดนะครับแล้วก็เอากาวอีพ็อกซี่นะฮะ โปะตรงนี้นะฮะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับใส่ตัวหางทองเหลืองหางปลาไหลทองเหลืองเนี่ยเข้าไปแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี้ใส่กาวอีพ็อกซี่นะครับ เพื่อให้เกิดความแน่นหนา จริงๆจะใส่เทปพันเกลียวก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ อันนี้เพิ่มลูกเล่นอีกนิดนึงก็คือตรงทางขาเข้าเนี่ย จะทำการลบคมลบมุมนะครับ นี่ขาออกเราไม่ลบนะเราต้องการให้มันปั่นป่วนหน่อย ขาเข้าลบมุมมันก็จะ slope ประมาณนี้เพื่อให้ แรงดันเนี่ยไม่ drop นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะต่อนะครับ ตัวท่อหนึ่งนิ้วนะครับ ลงทางขาเข้านะครับ ขาออกนะครับ แล้วก็ท่อหายใจนะฮะ ตอนทำงานเนี่ยส่วนนี้จะจมน้ำ ส่วนนี้ท่อหายใจอยู่เหนือน้ำนะ หน้าตาโดยรวมก็จะประมาณนี้ เราจะใช้เป็นปั๊มน้ำใต้ท้องเรือนะ เป็น supply สิบสองโวลต์นะ ถ้ามัน work อนาคตเราจะเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์ นะครับ เดี๋ยวเอาไปทดลองกันครับ อันนี้เราจะมาทดลองใช้งานนะครับ เราจะปักเสานะ ผูก ไว้ อยู่ประมาณคืบหนึ่ง นะครับ กับเสา นะ แล้วก็มีท่อหายใจขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ เราก็หย่อน หย่อนปั๊มลงไป เริ่มแรกเราจะใช้ตัว แบตเตอรี่ลองดูก่อน เป็นการทดลองนะ นี่ นี่ครับ จะเห็นว่าจะมีอากาศ ผสมกับน้ำที่ไหลออกไปนะ ถ้าทดลองปิด นะ ถ้าทดลองปิด อากาศเนี่ยปึ๊บ เห็นไหม มันจะไม่มี อากาศออกพอปล่อยมือ ก็จะออก ปิด มันจะมีแต่น้ำ ข้อดีของเวนจูรี่เนี่ยมันจะดันอากาศดันน้ำให้หมุนแล้วก็ผสมอากาศเข้าไปด้วย เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนตัว ตัว supply เนี่ย เป็นแผงโซลาร์เซลล์ภายหลัง วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ